พริกไทยค่ะ เรามาตำสามเกลอกันนะคะ ค่ะ อันนี้วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นสด ใช้แค่นี้พอนะคะ ซอยให้สั้นเลยค่ะ ตัดให้สั้นเลย พอสั้นแล้วนะคะ เราเอาหมูสับค่ะ วุ้นเส้นใส่ บีบีหมูสับกับวุ้นเส้นให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เพื่อความเหนียวนะคะ เราจะใส่ซอสหอยช่วยนะคะ เพื่อให้วุ้นเส้นกับหมูสับเนี่ยมันเกาะตัว ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าเคยใครเคยดูช่องของเรานะคะ ช่องเราจะไม่มี ผงปรุงรสแล้วก็พวกคนอร์ก้อนอะไรนะคะ เราจะไม่ใส่ นะคะ ถ้าเป็นช่องของเราจะเน้น ทำแบบ ตามธรรมชาตินะคะ เหมือนปู่ย่าตายายสมัยก่อนที่เรากินนะคะ แต่ก่อนที่ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่มีพวกนี้เขาก็ทำกินกันนะคะ เราก็จะเน้น เน้นแบบปลอดภัยนะคะ รสชาติอร่อย นะคะ เนี่ยค่ะ พอใส่ลงไปเนี่ยหมูมันจะเป็นก้อน เห็นไหมคะ หมูมันจะเป็นก้อน แล้วเราพักหมูทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เราตั้งน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ ใส่สามเกลอที่เราตำไว้ค่ะลงไป ค่ะ ใส่สามเกลอลงไปแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เกลือนะคะ เพราะว่า ถ้าใครดูช่องเราจะรู้ว่าช่องเราไม่นิยมพวกซุปคนอร์กับผงปรุงรสนะคะ เราจะไม่ใส่เลย ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป รอน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่ก้านไอ้นี้ลงไปนะคะ ก้านต้นหอม เดี๋ยวเรามาซอยก่อนนะคะ ค่ะ เราใส่ก้านต้นหอมลงไป เพื่อความหวานและความหอมนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ หมูอะค่ะ หมูที่เราผสมเอาไว้ ปั้นเป็นก้อนๆนี้นะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ใส่ลงในน้ำ ถ้ากดแรงแล้ว หมูมันจะแน่นเกิน เวลากินเนี่ยมันจะแข็ง ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ นะคะน้ำปลา ลองชิมดูนะคะ เนี่ยค่ะ หมูจะได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะ มีวุ้นเส้นด้วย ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แกงจืด จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ ปั้นด้วยหมูสับ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ก้อนคนอร์เลย เห็นไหมคะ น่ากินนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตักแกงจืดใส่ถ้วยกันนะคะ